อ๋อ
เวียนหัวเหรอ
ไม่เวียนเหรอ
ไม่
ตับไตไส้พุง
คาเฟ่ชื่อแปลกๆเนี้ยเป็นคาเฟ่หนึ่งเดียวระหว่างขึ้นไปที่สันป่าเกี๊ยะ เราจะเรียกมันว่ายังไงดีอะคาเฟ่ลับปะ อย่างที่บอกตุบอุ้ยจีนเนี่ยเป็นคาเฟ่เดียวที่อยู่บนเส้นทางเทศบาลตำบลแม่นะเด่นย่าขัด
อ่าอะไรนะชื่ออะไรนะที่พัก
สันป่าเกี๊ยะ ซึ่งเราจะใช้เส้นทางนี้แหละไปที่สันป่าเกี๊ยะ ความแรของคาเฟ่สุดน่ารักเนี้ยก็คือเขาจะเปิดเฉพาะฤดูของการเดินขึ้นดอยหลวงเชียงดาวเท่านั้นก็ประมาณกลางเดือนตุลาถึงต้นเดือนกุมภาโดยประมาณนะนะ ที่เนี้ยเป็นคาเฟ่เล็กๆที่อยู่ตีนดอยหลวงเชียงดาวที่เคยผ่านหูผ่านตาเรามาแล้วตอนที่มาเดินขึ้นดอยหลวงเชียงดาว แต่ครั้งนั้นน่ะเราไม่ได้แวะ ตุบอุ้ยจีนเนี่ยก็ให้ feel แบบปิกนิกชิลๆอ่ะมีทั้งกาแฟชามัทฉะโกโก้นมหรือเครื่องดื่มพวกตระกูลโซดาแต่ก็จะไม่มีเบเกอรี่ขายนะพอเอาเข้าจริงๆอ่ะตรงนี้เป็นแค่ทางผ่านของเรานักศึกษาธรรมชาติที่จะไปเดินดอยหลวงเชียงดาวเท่านั้นแหละแล้วเราว่ามันก็ต้องมีคนงงแน่ๆเลยว่า อี พี สันป่าเกี๊ยะเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับดอยหลวงเชียงดาวใช่ป่ะ เราจะอธิบายคร่าวๆแป๊บเดียวนะระหว่างเดินทางกันต่อเนี่ยคือการที่จะไปสันป่าเกี๊ยะเราจะใช้เส้นทางเดียวกันเป๊ะๆกับการขึ้นไปที่หน่วยเด่นย่าขัดนะ เพียงแต่มันจะมีแยกขวาไปที่เด่นย่าขัดกับตรงไปเนี่ยเพื่อไปสันป่าเกี๊ยะ เส้นทางเนี้ยมันค่อนข้างออฟโรดสักนิดนึง ใครขับรถไม่แข็งหรือไม่มีโฟร์วิวเราแนะนำให้เหมารถขึ้นมาเหมือนเราจะดีกว่าเพราะเอาเข้าจริงๆอ่ะเราเห็นร่องรอยของดินสไลด์ตลอดทางเหมือนกันนะ อ๋อสถานีวิจัยเกษตรที่สูง อันนี้คือร้านข้าวเหรอครับใช่ไหม
มีตรงนี้ร้านหนึ่งมีตรงนู้นร้าน
เวลาเราทำอี พี ท่องเที่ยวทั่วๆไปอ่ะที่ไม่ใช่ อี พี เดินป่าเราจะไม่เล่าลงรายละเอียดอะไรมากมายนะแต่เราว่าที่สันป่าเกี๊ยะเนี่ยมันมีข้อมูลบางอย่างที่ทุกคนควรรู้ หนึ่งเลยนะที่เนี่ยเขาให้พักค้างคืนไม่ว่าจะแคมป์หรือนอนที่บ้านพักได้แค่ช่วงกลางเดือนตุลาถึงต้นเดือนกุมภานะเดือนอื่นๆนอกเหนือจากนี้เขาให้มาได้แค่แบบ one day trip ไม่ให้ค้างคืนนะ สอง ถ้าจะนอนบ้านพักต้องโทรจองที่สถานีวิจัยเกษตรที่สูงเท่านั้นแล้วเจ้าหน้าที่อ่ะก็จะให้ส่งหลักฐานการจองการโอนเงินต่างๆทางอีเมลเท่านั้นนะที่นี่ไม่มีการจองผ่านไลน์หรือผ่านทางแชทใดๆทั้งสิ้น สาม ถ้าจะแคมป์อ่ะสามารถ walk in ได้เลยไม่ต้องจองเราจะทิ้งเบอร์โทรของสถานีวิจัยเกษตรรวมถึงเบอร์เหมารถโฟร์วิวต่างๆไว้ใน description ของคลิปนี้นะ
โอ้ยหนาว
ที่สันป่าเกี๊ยะเนี่ยจริงๆเราจะได้เห็นวิวดอยหลวงเชียงดาวแบบเต็มลูกสวยงามมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าดวงเราเป็นอะไรกับเชียงดาวมาที่ไรอ่ะอากาศวิปริตทุกทีวันนี้ฟ้าปิดหมอกทึบแต่ก็เอาเหอะทริปส่งท้ายฤดูหนาวแบบนี้ได้เจออุณหภูมิสิบห้าองศาตอนบ่ายสามก็ถือว่าไม่เลวป่ะ
I was done growing up, had enough of chasing down the sun, but suddenly I can see everything evergreen.
จริงๆทริปเนี้ยมันไม่มีอะไรมากหรอกเราแค่พาแฟนมาเที่ยวถ่ายโทษที่หนีไปเดินป่ามาหลายต่อหลายครั้งแค่ดวงมันซวยนิดหน่อย กิจกรรมที่เนี่ยก็มีแค่เล่นกับไก่คุยกับหมา
กินเหรอ คอนเน่นะลูก ทำไมต้องทำหน้าเหมือนกันด้วย ยืนท่าเดียวกันทำหน้าเหมือนกันอีก
ไม่เหมือน
ใช้ช่วงเวลาที่เหมือนกับว่ามันเดินช้าลงกว่าปกติ พักผ่อนให้เต็มที่จะได้มีแรงกลับไปสู้กับชีวิตประจำวันกันต่อ เอ้ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะ เพราะว่าวันนี้เหมือนจะเป็นวันที่สันป่าเกี๊ยะหนาวที่สุดของปี แต่ก็แลกมากับวิวอย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ
หนาวกว่าเมื่อวานเหรอ
วันนี้ค่ะหนาวเมื่อวานมันมีแต่ลมเฉยๆค่ะ
ตะกี้เห็นมีเตาหมูกระทะมีด้วยเหรอครับ
อ๋อน้องเขาซื้อมาแล้วมาเช่าเตาที่นี่ค่ะ
อ๋อ ต้องซื้อมาเอง
บนนี้มีอาหารตามสั่งง่ายๆขายด้วยนะไม่มีความลำบากหรือต้องสู้ชีวิตบนนี้
แป๊บเดี๋ยวก็เย็นแล้ว
อ๋อแล้วก็ในบ้านพักอ่ะเขามีครัวให้นะ จานชามช้อนส้อมมีพร้อมใครอยากทำกับข้าวกินเองอ่ะหิ้วของสดขึ้นมาได้เลย ยิ่งพระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้ายิ่งหนาวขึ้นเรื่อยๆดูจากตัวเลขก็ไม่เท่าไหร่หรอกแค่ สิบถึงสิบเอ็ด องศาแต่ลมมันแรงมากเหมือนลมพายุอ่ะเราตั้งไทม์แลปไว้บนระเบียงบ้านดูเอาละกันลมมันแรงจนบ้านสั่นอ่ะ จริงๆอ่ะคืนนี้เราตั้งใจจะจิบเบียร์แล้วก็นั่งดูดาวไปเรื่อยๆแต่มันก็หนาวจนอยู่ข้างนอกไม่ได้อะนะ แล้วก็มาจบสภาพแบบที่เห็นนี่แหละ เราตื่นมาแต่เช้าด้วยความหวังว่าจะเห็นวิวแบบที่คนอื่นเขาได้เห็นกันบ้าง แต่ดูยังไงยังไงอ่ะมันก็คงไม่สมหวังแน่ๆ เช้านี้ที่สันป่าเกี๊ยะยังถูกปกคลุมด้วยหมอกและอากาศหนาว แต่ก็ยังดีที่มีแสงแดดโผล่มาทักทายกันบ้างนะ มันดูเหมือนจะเป็นทริป fail fail ทริปหนึ่งนะ แต่สำหรับเราอ่ะ แค่ได้พาแฟนออกจากบ้านมาเที่ยวด้วยกันบ้างมันก็โอเคแล้วแหละ อย่างที่ทุกคนได้เห็นมาหลายๆคลิปอ่ะ เราหนีไปเดินป่าอยู่บ่อยๆ แต่ทางบ้านเราก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะ อาจจะเพราะเขาเข้าใจเรา แล้วเราก็เข้าใจเขาด้วยละมั้ง ทริปง่ายๆแบบนี้มันเลยต้องมีกันบ้าง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ อาจจะดูเป็นรูปแบบที่คนตามช่องเรามาไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ก็เพราะการเดินทางอ่ะมันมีหลายเฉดสีให้เราเลือกไง มันเลยสนุกใช่ปะ คนที่ตามช่องเรามาจากการเดินป่าอย่าเพิ่งเซ็งนะ คลิปหน้าแม่งเดือดแน่นอน แล้วเจอกันที่เส้นทางแห่งความศรัทธาของชาวปกาเกยอ
อันตรายอย่างเหี้ย
ทีเดียว